สวัสดีครับมาพบกับน้องกล้วยหอมนะครับพอดีพ่อควานไลฟ์สดไป
นี่ดิ
เน็ตไม่ดีนะครับเน็ตไม่ดี เดี๋ยวพ่อควานจะลงทางคลิปเอานะครับนี่น้องหนูน้อยผมแดงนะครับหนูน้อยผมแดง กำลังขี้ดื้อครับกำลังขี้ซน หนูน้อยขี้ซนขี้ซนนอนเศร้า ครับ วันนี้บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ มาอยู่กับพ่อควานมาอยู่กับพ่อควานนะครับ หยอกพ่อควานอย่างเดียวเลย คิดถึงบ่คิดถึง
เราซ้ำดูเถอะ
คิดถึงบ่
คิดอยู่นี่
เออทำคิด ดูครับ
เอาถ่ายเพิ่นเลย
ใช่ยัง
ถ่ายมันเห็นตัวสร้างเห็นคนมาเบิ้งนิ้วไปบังมันจะเสียเบิดตัว
บ่เสียดอก
ผากทำไมละ
อู้กระถ่ายให้มันเห็นอันนี้ไหม
เอาสักเอาเครื่องนึงก็พอแล้ว ให้เขาพอสนใจติดตามติดตามนะ ถ้าเห็นถ้าเห็นเมื่อโตเขาก็บ่ติดตาม แม่นไหมไม่ใช่ไหมพวกความ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูความน่ารักของน้องนะครับวันนี้ดู ไอ อันนี้พ่อพรชัยถ่ายถ่ายถ่ายวิดีโอให้นะครับถ่ายคลิปให้นะครับเอาภาคนะวะ
โอ้จะผากอีหยัง
นี่
นะ
ก็บอกไปที่นะ
ก็เอาผู้เดียวไปตี หมอลำก็ยังลำผู้เดียวนะ
ปวดหัวเลย
อันนี้เป็นผู้ชมดิ
อันนี้ปวดหัวมากเลย
พ่อพรชัยนะครับเป็นพ่อพรชัยมามามาเยี่ยมนะครับมาดูลูกสาวเขานะครับ
ดูดูให้ดูน้องกินน้ำหน่อยไปถ่ายน้องกินน้ำหน่อยไป เออน้องปีนกินน้ำเลย เวลาน้องน้ำเฮ็ดน่ารักน่ารักก็ไปถ่ายเจ้าเองได้เจ้าของขนาด
นี่ครับ ดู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 ไปแล้วโอ้ยนั่นคลิป ไปแล้วครับ
เวลาน้องเวลาสาวเฮ็ดน่ารักจังซี่ก็ไปถ่ายเขาเบิ่ง
ตอนนี้เหนื่อยแล้วครับหาน้ำกินหาน้ำกินครับ เอฟ ซี ดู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 
ก็เคยเอาเคยใบน้องอ่างทองเด้อ
ดูครับดูครับนี่ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนครับว่าเดี๋ยวอู้ แสบบอ แสบบอครับ
หายแห้งๆเลย
หืม แสบบอครับนี่ มาเลยครับ ไปไปไปหากินน้ำกินน้ำ ไม่ไปครับไม่ไปอ้าว ไปจะหยอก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  หยอกน้องกระโดดเลย มาหยอกก็หยอก หยอกก็หยอก หยอกก็หยอก
พ่อควานครับเนี่ยไปหาแม่สักทีไหมนี่ เวลาพ่อควานมาไม่เคยไปหาแม่ใช่ไหม แม่นบ่
แมนดู
แม่นติ
มาได้จังสี่แหละ
<laughs>
นะครับตอนนี้ไปอยู่กับแม่แล้วครับ กล้วยหอมไปอยู่กับแม่ครับกินน้ำเสร็จเมื่อกี้กินน้ำเสร็จ ไปเล่นกับแม่ครับคงจะเหนื่อยแล้วเนาะ เอฟ ซี เมื่อยไหวละ เมื่อยบ่ อุ้ยบ่ทัดเมื่อยครับยัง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 ครับยังไม่เหนื่อยยังไม่เหนื่อยนู่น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  อ่าไปรับ นะครับ หาเจ้าพ่อพ่อ พ่อพรชัยนะครับอยู่ มาเยี่ยมพ่อพรชัยมาเยี่ยมนะครับจำกันได้ไหมน้อนี่ จะระวังช้างหน่อยเฮ็ดเจ้าเด้อ เสียชื่อได้เจ้าเลี้ยงช้างง่ายช้างหน่อยเฮ็ดนี่ ครับ มาเยี่ยมมาเยียนกันครับ หนทางก็ไม่ได้ไกลไหมเนาะบ่พาน
ครับไม่ไกลครับ
เออจักโล ฮอตโลบ่นี่
ห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรนะ ห้าร้อยเมตรบางกล้วยหอมจะออกลูกใครคือห้าร้อยเมตรคือมาซาแท้คนนี้ไหม <laughs> โธ่ เป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับไปเล่นกับ ควานพ่อพรชัยอยู่นะครับตอนนี้ ไปหาคุณพ่อเขาครับ โอ้ บัดอยู่น้ำเจ้ามันคือบ่เห็นหยัง นะครับดู เอฟ ซี อยู่กับพ่อควานเขาไม่เป็นไรนะครับโอ้มาอยู่พ่อพรชัยไม่เป็นไรนะอยู่กับพ่อควานนี่อุ้ยเละตุ้มเป๊ะดูดูดูนิ่งครับ คนละอารมณ์เลยครับคนละอารมณ์เลย นี่มาแล้วอู้ได้ยินแต่เสียงนะครับ
ฝนจะมาแล้ว วันนี้ฝนตกแน่
มาแล้วนั่น นั่นดู ผมแดงแดงครับ เอฟ ซี ดู หนูน้อยผมแดงครับหนูน้อยผมแดงดู แดงเถือกป่ะฮะเกินยังแดงเถือกอ่ะ อู้คันคันคันครับผม กันนะฮะ โอ้เออวันนี้มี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 เพื่อนเล่นครับมีเพื่อนเล่นครับ กล้วยหอมมีเพื่อนเล่นแล้วครับดูจะเป็นยังไง เดี๋ยววันที่สองนี้ก็วันที่สองน้องก็เต็มสองเดือนนะครับ เด็กน้อยจะสองเดือนแล้วดูร่าเริงสดใสนะครับ เวลาไปอยู่กับ คุณพ่อพรชัยเขาไม่ไม่เป็นไรนะครับผมดูเวลาพ่อควานเข้าไปนี่อุ้ยจากหยังเป็นหยังดอก ดูนิ่งนิ่งครับนิ่ง สงสัยจะได้กลิ่นพ่อเขามั้งครับดู ไม่ดื้อนะครับไม่ดื้อไม่ซนนะครับดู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  เอฟ ซี เซยตุย ปัดนำพ่อควานเป็นยัง เอานี่นี่คุณพ่อเจ้ามากมีนะครับนี่คุณพ่อเจ้ามากมีนะครับ
สวัสดีครับผม นี่
มาเยี่ยมกันมาเยี่ยมกัน
เยี่ยม
เจ้าพยานสร้างหน่อยเฮ็ดเจ้า
ย่านครับ
เออ
บางต้นไม้ไว้ครับ
อืม
มามามา มานี้
มันอยู่น้ำไข่มันคือคนละแบบนะ อ่ะ
เอ้ยไปนู่นเดี๋ยว
อยู่กับพ่อควานคนละแบบเลยครับดูทีเดียว ดูครับ
จะเฮ็ดได้กัน
โอ้กล้วยหอมเปลี่ยนไปแล้วนี่ครับ
ฝากติดตามนำแน่ด้วยครับ
ถ้าเข้าไปเบื้องแล้วดิ
กล้วยหอมเปลี่ยนไปครับวันนี้กล้วยหอมเปลี่ยนไปครับ
ถ้าเข้าไปดูแล้วกรุณากดติดตามด้วย
เอา
คนละเน็ตใสกันเลย
ถ้าบ่เขาก็จะสร้าง
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยว สัมภาษณ์คุณพ่อพลใจจะเห็นยังเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับ
ถ่ายช้างให้ดูครับ มา มามาชมความน่ารักแต่มันไม่ไปหาแม่มันสักที
ไม่ไปหาแม่ครับเด้อ
มันก็เลยไม่เห็นลูกช้างครับ
มานี่มามานี่มาเราทำงานเรามาเล่นด้วยกันนี่มาเออ
ไปฮือ
อู้ชนดันต้นใหม่เลยปะ
โดนนะครับโดนแล้วครับพอน้องมากมีอ่ะ นี่เดี๋ยวเสร็จกล้วยหอมนะครับเดี๋ยวเสร็จกล้วยหอม ดูจากกล้วยหอมน้อยไปซะแล้ว
ขนาดคนเฮ็ดงานมันก็ไปกวนเขาได้อ่ะคนบ่เฮ็ดงานเนี่ยมันบ่กวน
โอ้น้ำนมไหลเปียกเลยนะ ต้องใช้กินอะไรหลายเนาะกินมันหลายป่ะ
กินมันกินมันแก้วครับ
ของหวานหลายอยู่เนาะ
นะครับเดี๋ยวพาไปดูน้ำนมคุณแม่นะครับ เอฟ ซี พาไปดูน้ำนมคุณแม่ว่ามีเยอะไหมที่พ่อควานไลฟ์สดทางช่อง YouTube นะครับ ดูครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ไม่ขัดฝั่งนี้ไหลไหมไหน เห็น กูไหลอยู่ครับฝั่งนี้ นี่ไปดู นี่ครับ โอ้มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่ขัดขัดครับตอนนี้ น้ำนมคุณแม่ขัด นี่ขัด ไหลไหลเต็มขาเลยครับ เอฟ ซี ดูดู น้ำนมคุณแม่ไหลเต็มขาเลยไหนฝั่งนี้เด้
คนโบราณมาเล่นโซเชียลมันก็เลยเป็นอย่างที่
โอ้ฝั่งนี้เต็มเลยครับฝั่งนี้น้องน้องจะดูดฝั่งนี้นะครับผมเนี่ย แต่ฝั่งนี้น้องไม่ดูดดูไหลเต็มขาแม่ ไหลเต็มขาคุณแม่เลยครับนี่ครับกินมันแก้วนะครับมันแก้วช่วยได้เยอะมากเลยครับ น้ำนมน้ำนมจะช่วยได้ตลอดนะครับผม ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมที่ช่วยอุดหนุนคะแนนตอนน้องไลฟ์สดทาง YouTube นะครับผม ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เป็นยังสั่นละคุณแม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องน้องกล้วยหอมนะครับ
บ่บ่มีงัวมีควายทายดอก
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
โอ้ยแม่ผมถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวพ่อควานจะลงคลิปบ่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ เอ้นี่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 บ๊ายบาย